โอเค สวัสดีผู้เล่นใหม่นะครับ eFootball 2022 นะครับ ผู้เล่นเก่า PES แต่ว่าผู้เล่นใหม่ eFootball นะ ก็วิดีโอนี้เราจะมาดู My Team ของเรานะครับ เนื่องจากว่าซีซั่นที่แล้วนะตัวนักเตะเรามันประมาณ 500 นะครับ ผมเข้ามาดูนะ ผู้จัดการทีมเกือบเต็มแล้วแหละ แต่พอเข้าไปดูตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ เราต้องซื้อใหม่นะ เดี๋ยวเรามาดูตรงตัว Player นะครับใน My Team ของเรานะ กดเข้าไป ถ้าตัวไหนที่ต่อสัญญาแล้วเรียบร้อยนะครับ หรือตัวไหนที่มีอยู่ มันก็จะขึ้นแบบไม่ทึบแบบนี้ให้นะครับ แต่ว่าตัวไหนที่ยังไม่ต่อสัญญา มันก็จะเป็นแบบเส้นทึบแบบนี้ให้ เราจะต่อสัญญาได้ยังไงนะครับผม ในส่วนนี้เงิน G ไม่สามารถต่อสัญญาได้นะครับผม ต้องใช้ไอเทมอย่างเดียวนะครับ ในตอนนี้นะ ในตอนนี้ต้องใช้ไอเทมอย่างเดียวนะครับ การต่อสัญญานั้นนะครับ สามารถต่อได้โดยผมจะต่อที่วีล่าแล้วกัน กดที่วีล่านะครับขึ้นมา อย่าเผลอไปกดตรงนี้นะครับผม ถ้าเผลอไปกดตรงนี้ก็คือขายนะครับผม ให้เรามากดตรงนี้นะครับ Contract นะ ก็เหมือนเดิมนะครับ การต่อสัญญาเหมือนเดิม แล้วไอเทมต่อสัญญานะครับ จากซีซั่นที่แล้วของ PES 2021 นะครับ ใครตุนไว้เยอะก็เข้าไปเช็คดูได้ แต่หากว่าใครที่ตุนไว้แค่ 10-20 อันนะครับ หายนะครับผม ผมบอกเลยว่าหาย ผมตุนไว้100กว่านะครับ ตอนที่ผมมาเข้ามาแรกๆ เหลือประมาณ 25 ใบนะครับผม ตรงนี้ แล้วให้เราไปกดตรงนี้นะครับ Renew นะครับผม กดเลย ก็จะขึ้นมาแบบนี้ สามารถใช้ได้นะครับ สามารถใช้ได้ วิล่าก็จะขึ้นแบบแสงสว่างให้แบบนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปกดอีกสักตัวหนึ่งก่อนละกัน จะไปเปิดของ CB นะครับตัวนี้ ซีซั่นที่แล้วอยากได้มากเลยครับตัวนี้ <laughs> ก็กดที่ Contract นะครับ จะเห็นว่ามันหายไปนะเมื่อกี้อยู่ที่ 17 ใบ แต่ว่าตอนนี้เหลือ 16 แล้วนะครับผม ก็จะกด Renew ปึ๊บ ก็จะกลับมานะครับ เราก็จะเห็นว่ามันจะสว่างอยู่ ก็สามารถใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่าเราจะไปเอาการ์ดมาจากไหน ให้เรากดกลับไปนะครับ ก็มาที่ตรง shop ปึ๊บ shop แล้วก็มาตรง e-point นะครับ เราก็ดู e-point ของเรานะตรงนี้ว่าเหลือเท่าไหร่ แล้วก็มากดที่ item นะครับ ตรง item มันก็จะมี contract กับ renew อยู่ เราก็ทำการซื้อ ก็หากใคร e-point เยอะทำการซื้อได้เลย แล้วก็เอาไปต่อสัญญานักเตะนะครับ โอเค วิธีที่2นะครับที่เราจะหาตัว e-point หรือการ์ดเพื่อจะมาปลดล็อกให้เรามาที่ตรง match นะครับ match มันก็จะมีรางวัลให้นะ ก็เลือกเป็นอีเวนต์นะ เข้าไปดูนะครับว่าตรงไหนกิจกรรมที่เขาแจก มันก็จะมีแบบนี้ กดดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง ก็จะขึ้นมาให้ช่วงนี้ยังไม่มีเข้านะครับ ยังไม่มีเข้ามานะ แต่ว่าชนะสูงสุดได้ตังค์เยอะอยู่นะ ก็มาดูในส่วนของโบนัสนะ การหาไอเทม contract ง่ายๆเลยก็คือหากมีเหรียญ e-point เยอะก็เข้าไปที่ shop เลยนะครับทำการซื้อเลย แล้วก็เอามาปลดล็อกผมว่าน่าจะใช้เยอะอยู่เพราะว่านักเตะของซีซั่นที่แล้วนะบางคนไม่ได้ขายเลยนะ หากใครที่ไม่ได้ล็อกตัวไว้นะครับ ในส่วนของโคนามิเขาจะขายให้นะครับ คุณเข้ามาแล้วมีตังค์อยู่เป็นล้านนะคุณไม่ต้องตกใจนะคือนักเตะของคุณมันหายไปนะครับ บางตัวมันราคาสูงนะครับ บางตัว 400,000 500,000 นะครับ หรือ 1 ล้านก็มีนะครับ ในส่วนของมูลค่านักเตะ โอเคสำหรับวิดีโอการ ต่อสัญญาก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเจอกันเทคนิคการใช้งาน eFootball 2022 นะครับในขั้นตอนต่อไปสำหรับวิดีโอนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ